สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวเมษเกิดตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หมออธิษฐานไว้ให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย ไพ่นี้นะคะ หมอพูดทุกคลิปเลย เป็นอาการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ให้คุณดูเป็น guideline จะดีกว่านะคะ ไม่ต้องไป fix ว่าต้องเป็นเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่รวม และไพ่นี้เป็น vice versa คืออ่านสลับกันได้ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แปลว่าคู่ของคุณ แฟนคุณ คนที่คุณคบ คนที่คุณคุยนะคะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ หมอเห็นไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา เป็นตำเป็นตำแหน่งประจำตัวคุณ หนึ่งดาบแปลว่าความชัดเจน การเคลียร์ใจ การใช้สติ การใช้ปัญญา การตัดปัญหาไปหรือได้เคลียร์อะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ใบที่สองเป็นควีนเทเรียน คุณอาจจะคุยกับธาตุดินนะคะ ราศีธาตุดินก็คือราศีกันย์พฤษภนะคะ มังกร หนึ่งถ้วยแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้ เริ่มต้นใหม่กับสิ่งเก่าๆ หรือเริ่มต้นอะไรที่เราอยู่กับตัวเองนะคะ หนึ่งถ้วยก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ The Emperor คือชาวเมษลัคนาเมษนะคะ ทนธาตุไฟ แล้วก็คนที่อยู่ต่างชาติแดนไกลต่างอายุต่างศาสนาได้เลยนะคะ Star คุณอาจจะคุยกับชาวกุมลัคนากุมคือความร่มเย็นคือความเริ่มต้นใหม่ หรือโดนเทโดนทิ้งก็ได้นะคะ ไพ่ใบเดียวไม่สามารถอ่านอะไรได้นะคะ ในพื้นดวงชะตา มันต้องมีไพ่ใบอื่นประกอบ และการไปดูดวง ที่เป็นพิมพ์ตอบ หนึ่ง สอง สาม คำถามอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าดูคุณดูคร่าวๆนะหมอแนะนำว่าดูได้ แต่ถ้าคุณอยากดูแบบให้มันเคลียร์นะคะ มันต้องดูเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ เป็น สี่สิบ นาที สามสิบ นาที หรือดูให้มันเป็นองค์ประกอบนะคะ มันถึงจะโอเคที่สุดนะคะ หมอไม่ได้บอกว่าการดูดวงเราต้องเป็นไปตามดวงนะคะ ดูดวงเพื่อเราแก้ปัญหา คุณรู้ปัญหาของคุณอยู่แล้ว เพียงแต่มาดูดวงมันเป็นการส่องกระจกให้ชัดขึ้นนะคะ การแก้กรรมแก้ไม่ได้หรอกค่ะ แต่การเสริมดวงได้ ถ้าแก้กรรมคือแก้นิสัยพฤติกรรมของของเราทุกคนนั่นแหละค่ะ จัตติคุณอาจจะคุยกับตุลลัคนาตุลนะคะ จัตติเป็นการช่างเป็นการเลือกด้วยเหตุผลด้วยการตัดสินใจ จัดเมนนะคะ เป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวร หรือเป็นไพ่ของเกณฑ์ชะตา เป็นไพ่ของการปลดปล่อยได้ด้วย และถ้าไพ่สองใบนี้โยกกันนะคะ ตามดวงดาวตามโหราศาสตร์และตามตามเซนส์นะคะ อ่านะคะ จัตติกับจัดเมนแปลว่าใครสักคนหนึ่งคุณเคยรู้สึกไหมชาวเมษทำไมเรานึกนึกถึงคนหนึ่งที่เขาที่เราคิดถึงเขาลืมไม่ลงปลงไม่ได้ บางครั้งนะคะไพ่สองใบติดกันมันอาจจะหมายถึงคู่สัญญาจากอดีตชาติ ทุกคนนะคะ เคยสร้างบุญกุศลร่วมกันมา เราเป็นคนไทยเนาะเราชอบที่จะไปทำบุญกับแฟนเราเห็นไหมคะไม่ต้องอดีตชาติก็ได้ปัจจุบันก็เช่นกัน เราจะชอบบอกว่าขอให้เราได้เกิดมาอีกคู่กันนะคะ แต่ถ้าหมออยากบอกว่าเมื่อคนเราเกิดมาแล้วนะคะในทุกภพทุกชาตินะเราเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าชาตินี้สมมตินะคะถ้าชาตินี้เราเป็นคนดีเราชาติอื่นเราก็คงการันตีไม่ได้เพราะเราไม่ได้บรรลุธรรมนะคะเรายังเป็นมนุษย์ธรรมดาเราเวียนเกิดเวียนตายเราอาจจะทำทั้งดีและไม่ดีถ้าเราศีลไม่เสมอกันเช่นอ่า แฟนเจ้าชู้นอกใจแต่เชาแต่เราก็เป็นคนธรรมดาเลยค่ะชอบสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเราอยู่ในกรอบของศีลศีลนี้เป็นเรื่องปกตินะคะอ่าไม่ได้พิสดารนะคะศีลเป็นเรื่องปกติของกรอบนะคะของเรานี่แหละแต่เราเจอกันมันจะศีลไม่เสมอกันนะคะพอมาเจอกันปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่าอยู่กันลำบากอยู่กันเหนื่อยหรือบุคคลใดก็ตามกันมาแต่อดีตชาติ The Emperor The Empress นี่เป็นไพ่คู่กันนะคะชาวเมษหมอจะไม่อวยไพ่นะคะแล้วหมอก็จะพูดตามไพ่หมอเลยแต่ถ้าหมอพูดอะไรไป แปลว่าไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องเป็นแบบนี้คนเก่ากลับมามีข้อตกลงอะไรด้วยกันหรือบางคนกลับมาแล้วไม่ดีบางคนกลับมาดีมันอยู่ที่ วาสนาของพวกคุณด้วยแล้วก็บางครั้งน่ะไพ่มันไม่ตรงกับทุกคน นะคะไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ major ชุดใหญ่นะคะ The Emperor พระราชาคู่กับพระราชินีนะคะไพ่ของคุณออกมาไพ่คู่กันนะคะ อ่านะคะไพ่หกถ้วยนี้มันบ่งบอกสถานการณ์นะคะมีคนเก่าๆสิ่งเก่าๆกลับมานะคะคืนดีมาเคลียร์ใจกันนะคะไพ่พวกนี้จากที่เคยนิ่งกันไปนานต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไปเริ่มต้นกับคนใหม่ไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่งานใหม่ก็ได้หรืออยู่กับตัวเอง ที่ผ่านมาแน่นอนราคาห้าเหรียญ เหงาไหมคะชาวราศีเมษนะคะถ้าอะไรที่มันตรงกับคุณคอมเมนต์บอกหมอด้วยนะคะว่า คุณเหงาไหมคุณมีแฟนที่ผ่านมาเหมือนไม่มีคุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แปลกนะคะ ถ้าห้าในตำแหน่งของไพ่ยิปซีเลขห้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นไพ่ของ การขัดแย้งการทะเลาะการไม่เข้าใจนะคะ การทะเลาะอาจจะไม่ใช่พลังงานของผู้คุณสองคนก็ได้นะคะที่มีส่วนทะเลาะกันมีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องปัจจัยนะคะรอบรอบนอกด้วยมามีส่วนทำให้คุณทะเลาะกันความรักนะคะ ทำให้คุณท้อใจถอดถอยบางคนมีรักกับต่างชาติแดนไกลบางคนอยู่ใกล้กันนี่แหละค่ะแต่ทำไมความรู้สึกมันช่างห่างเหินเหลือเกินคุณถอดใจเดินจากมาทั้งที่ยังรักแล้วก็นิ่งและเงียบทั้งที่ยังรู้สึกดีต่อกันนี่แหละค่ะหมอขอดูอดีตให้นะคะที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างชาวเมษนะคะ แต่ไพ่ในอนาคตคุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจแต่คุณจะอยู่ได้ละค่ะเพราะสตาร์ขึ้นคุณอาจจะสบายใจขึ้นนะคะตัดสินใจเดินออกมา move on แล้วนิ่งแล้วเงียบนะคะอยู่ในหมวดของคุณคุณไม่ตามใครแล้วนะคะตอนนี้ขอดูที่ผ่านมาชาวเมษลัคนาเมษเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาสภาวะแวดล้อมนะคะหรือตัวเรากับคนรักรู้สึกอึดอัดใช่ไหมคะกดดันมืดแปดด้านนะคะไปต่อไม่ได้ถอยไม่ได้อยู่ในสภาวะที่หวานอมขมกลืน The Lover นะคะมีมือที่สามเข้ามาแทรกนะคะในความสัมพันธ์คำว่ามือที่สามเป็นไปได้หมดนะคะมีคนถามว่าหมอมือที่สามนี้เป็นไปทั้งคนรักคนใหม่เข้ามาแทรก มาแทรกทางคุณมาแทรกทางเขาก็ได้หรือมีคุณพ่อคุณแม่นางที่หมอบอกคุณพี่คุณน้อง สภาวะแวดล้อมทำให้กดดันอึดอัดมาแทรกในความสัมพันธ์พวกคุณได้หมดเลยนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง อ่านะคะ คุณอาจจะคุยกับคนธาตุลมตุลกุมเมถุนที่ผ่านมาอึดอัดกดดันนะคะ มีคำพูดคำจาที่อึดอัดกดดันทางญาติพี่น้องทางญาติผู้ใหญ่ก็ได้หรือพวกคุณสองคนนะคะ ทะเลาะกันขัดแย้งเครียดกุ้มนะคะ ในความสัมพันธ์กินไม่ได้นอนไม่หลับไพ่สำรับนี้อาบไปด้วยเลือดนะคะ คุณทุกข์คุณเศร้ามากค่ะ ถ้าความรักทำให้เราเครียดทำให้เราคิดมากทำให้ จิตตกอะไรประมาณนั้นนะคะ The Hermit คุณอาจจะคุยกับกันลัคนากันนะคะ ที่ผ่านมามีความนิ่งความเงียบนะคะ อยู่ในทบทวนในสภาวะเงียบ เกิดสติตื่นรู้ว่าเราจะเอายังไงนะคะ หรืออยู่ด้วยกันแล้วก็มีแต่ความเงียบความห่างทางความรู้สึกนะคะ ห้าไม้เท้าเป็นความขัดแย้งที่พวกคุณสองคนเคลียร์กันไม่ได้ที่ผ่านมานะคะ เรื่องจุกจิกยุ้มยิ้ม ก็คือเคยเห็นไหมคะที่บางครั้งความรู้สึกเรามันไม่ใช่ปึ้งครั้งเดียวแล้วไป มันเหมือนหยอดเหรียญนะคะเห็นไหมมันเต็มกระปุกนะคะ แล้วความรู้สึกเราที่มันทับถมนะคะ มันอึดอัดกดดันสะสมมาเรื่อยๆทำให้เรารู้สึกว่า มันจุกจิกยุ้มยิ้มนะคะ เรื่องเก่าเรื่องใหม่เรื่อง มันอยู่ในหัวเรานี่แหละค่ะ มันปล่อยวางไม่ได้นะมีทั้งหลายฝ่ายนะคะ ภาวะแวดล้อมปัจจัย และมีพวกคุณสองคนด้วยที่เคลียร์กันไม่ได้นะคะ มันมีหลายฝ่ายมีมาส่วนนะคะ High Priestess นะคะ รู้กันแค่สองคนรู้ความรักนี้ทำให้เป็นความลับ คุณอาจจะรู้กันแค่สองคนนะคะ รักกันคบกันลับๆ อาจจะไปตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้า คุณไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของหรือสภาวะที่คนอื่นมายุ่งเกี่ยวในสภาวะแฟนเราก็ได้ที่มีเราแล้วก็ได้นะคะ พวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ อ่านะคะ Justice นะคะ มันมีการตัดสินใจด้วยเหตุด้วยผล มันมีการเลือกการชั่งนะคะ The Tower มันมีความรู้สึกเห็นไหมคะ มันพัง มันคลืน เราอาจจะไปโป๊แตกในความรักความสัมพันธ์บางอย่าง ไปโป๊แตกว่า เขาไม่ได้มีเราคนเดียว หรือไปโป๊แตกว่าอ้าวเขาแอบไปดึงมือที่สามเข้ามานะคะ หรือการถล่ม การความรู้สึกมันพังนะคะ หมอไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ โอเค หมอขออนุญาตเก็บไพ่ขอดูว่าเขาคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ขอดูคนรักชาวเมษลัคนาเมษคิดยังไงนะคะ หกถ้วยนะคะ มันเหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะคะ เห็นไหม หกถ้วยเขานึกถึงสิ่งเก่าๆนะคะ กับคุณนะ อ่า สองถ้วยแน่นอนล่ะ คนรักชาวเมษเขายังรักคุณอยู่นะคะ หมอว่าหกไม้เท้าคือการชนะใจคุณอาจจะคบกันเป็นครอบเป็นครัว หรือ คบกันมานานมีสถานะแฟนก็ได้นะคะ เขายังรักและคิดถึงชาวเมษอยู่นะคะ คิงถือเหรียญเห็นไหมไพ่ของคุณออกมาเหมือนกันเลยเนี่ยอันนี้เป็นควีนถือเหรียญอันนี้คิงถือเหรียญไพ่ออกมาคู่กันหลายใบเขายังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่คนนึงละค่ะแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีปัญหาอีลุงตุงนางยุ่งยากใจวุ่นวายใจนะคะห้าไม้เท้านี้ที่อย่างที่หมอบอกนะคะว่ามีปัญหาที่คุณสองคนเคลียร์กันไม่ได้เรื่องใหม่เรื่องเก่าหรือเรื่องที่เคลียร์ในหัวนี่แหละค่ะมันยังไม่ถูกเคลียร์ในความคิดของเขาหรือ ห้าไม้เท้าเป็นไปได้ทั้งฝั่งคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทั้งเพื่อนทั้งอะไรมีส่วนทำให้พวกคุณนะคะ ทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ อ่าควีนถือเหรียญนะคะเห็นไหมอ่ะไพ่ออกมาคู่กันเลยยังไงเขาก็คิดว่าคุณอ่ะเป็นคู่ของเขานะคะยังคิดถึงยังรักนะคะแต่ปัญหามันแค่ไม่ถูกเคลียร์นะคะ อ่า แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเป็น The Hermit ชาวกันลัคนากันมีความนิ่งความเงียบนะคะเพื่อทบทวนในความรักความสัมพันธ์ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนิ่งไปนะคะเงียบไปเพราะคิดระวังด้วยนะคะบางครั้งคนเรามีอีโก้ต่อกันก็ได้นะคะบางครั้งคนเราเหมือนกันมากเกินไปนะคะคิดเห็นไหมคิงกับควีนเหรียญมันเหมือนคล้ายๆว่าเธอมีดีฉันก็มีดีเธอไม่ผิดอ่าฉันก็ไม่ผิดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเออไม่มีใครที่จะง้อใครมีทิฐิมีมานะ นะคะมีอีโก้ต่อกันนะคะระวังด้วยนะคะความรักหมอว่านะคะถ้าเรารักใครสักคนนะคะขอโทษให้เป็นอีกคนนึงต้องบอกว่าอ่าฉันก็ผิดฉันก็มีส่วนขอโทษให้ได้ไม่เป็นไรให้ได้นะคะให้พูดคำนี้บ่อยๆคิดถึงกันถ้าคนนึงไฟมาอีกคนต้องเงียบแต่ถ้าอีกคนเงียบทั้งวันเราต้องคุยแล้วว่าเป็นอะไรนะคะคิดถึงอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่า หรือว่าบางคนอยู่ต่างชาติบางคนอยู่แดนไกลนะคะบางคนเขาอยากเคลียร์นะคะยังไงมันไพ่มันยังรู้สึกดียังคิดถึงกันอยู่นะคะสเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีความรักที่อยากกลับมาวนกลับมาหากันอันนี้ในความคิดของเขานะคะ เออ Hierophant นี่คือไพ่พระนะคะคุณอาจจะคุยกับพฤษภลัคนาพฤษภหรือมีปัญหาเรื่องผู้ญาติผู้ใหญ่มีส่วนทำให้พวกคุณนะคะเคลียร์ใจกันไม่ได้ก็ได้หรือความรักนี้มันจืดชืดมันเย็นชา นะคะ balance เข้าหากันให้ได้นะคะปรับตัวเข้าหากันนะคะกินข้าวด้วยกันพูดจาอะไรดีๆปิยวาจานะคะความรักไม่ว่าจะหมอพูดทุกคลิปเลยนะคะ ไม่ได้นอกเรื่องนะคะหมอพูดถึงความรักนี่แหละค่ะ ความรักนะคะ อดีตชาตินะเราไม่รู้แต่ชาตินี้เรารักกันแล้วเราคิดถึงกันเรามีพลังงานที่อาจจะเอื้ออาทรซึ่งกันและกันมีความห่วงใยนะคะพูดจาให้ดีให้กำลังใจกันถ้าใจห่างอยู่ใกล้กันหรือถ้าอยู่ไกลไกลกันเราคุยเราควรจะคุยกันดีๆหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันไม่ว่าชาติใดศาสนาใดนะคะ เราเรารักกันอะเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะคุยกันดีๆนะคะความรักนี้มีคนยังที่คิดถึงกันมีคนยังอยากจับมือกันอยู่นะคะเพียงแต่มันมีภาวะปัญหาที่ผู้คุณเคลียร์กันไม่ได้ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะชาวเมษลัคนาเมษนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ไพ่นี้มีพลังงานตั้งแต่หมอปล่อยคลิปเลยนะคะ อ่านะคะ ถึงเดือนมิถุนาก็ตามแต่พลังงานในหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ มันโดดสามารถโดดไปได้ถึง สามสี่ เดือนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์พวกคุณเป็นยังไงบ้างชาวเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ใบแรก The World นะคะ ไพ่ที่สองเป็นสี่ไม้เท้า อ่า ไพ่ที่สามเป็นสิบเหรียญนะคะ ไพ่ที่สี่นะคะเป็น The Star สิบถ้วย อ่านะคะ อืม ไพ่เนี้ยสิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้า ทุกที่สุดคุณก็ผ่านมาแล้วเมษลัคนาเมษค่ะ มันเป็นภาวะของทีนี้แหละค่ะ พระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะลองใจพวกคุณสองคน ถ้าพวกคุณสร้างกันมารักกันมานานกว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ถ้าพวกคุณรักกัน อุปสรรคปัจจัยภายนอกไม่มีนะคะ เรารักกันนะคะ อุปสรรคภายนอก มันแค่เป็นปัญหาให้พวกคุณก้าวฝ่าฟันไป ถ้าพวกคุณรักกันให้ดีมีครอบครัวมีลูกด้วยกันหนึ่งคนสองคนหรือภาวะที่พวกคุณอยู่กันมานาน อุปสรรคปัญหาพวกนี้พวกคุณจะผ่านไปได้เพราะพวกคุณเป็นไพ่ของคู่กันนะคะ แม้ว่าจะนานแค่ไหนห่างกันไปแค่ไหนนะคะ ใจพวกคุณยังผูกพันกันและกันนะคะ ยังไงพวกคุณนะคะ บทพิสูจน์นี้จะเป็นรักแท้ของพวกคุณสองคนละค่ะ ปัญหามีไว้ให้แก้ไขนะคะ สองดาบนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า วินถือไม้เท้านะคะ Magician ไพ่ใบสุดท้าย The Fool นะคะ นะคะ โอเค คุณเห็นไพ่ไหมคะ สิบถ้วย สิบไม้เท้านะคะ สิบเหรียญ ไพ่พวกนี้บ่งบอกสถานการณ์ที่มั่นคงนะคะ หมอพูดกรณีคู่นะคะ มั่นคง สิบ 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 คุณเหนื่อยมาสุดๆนะคะ แล้วความพัฒนาความมั่นคงของคุณก็สุดๆเหนียวแน่นนะคะ เราลองมองผ่านปัญหาให้เป็น The Fool บ้างนะคะ The Fool คือปัญหาที่ให้คิดว่าโอเค ทุกคนมีปัญหาและปิดปัญหามีไว้ให้แก้ แต่ถ้าปัญหานั้นพวกคุณจับมือกันให้แน่นรักกันให้ดีมากพอ ไพ่พวกนี้พวกคุณยังสื่อถึงกันยังคิดถึงกันยังอะไรอาวรณ์อยู่นะคะ พวกคุณยังเป็นคู่กันยังกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เพราะยังไงเป็นไพ่ครอบครัวปัญหานะคะ กลับไปกลับมาเดี๋ยวพวกคุณจะแก้ไขได้นะคะ เนี่ยนะคะ ลองวางปัญหาลงนะคะ เหมือน The Fool นะคะ ให้คิดว่าปัญหาให้มันชิวๆให้มันสบายๆนะคะ ยังไงพวกคุณก็ยังได้วนกลับมา ยังเป็นคู่กัน ยังเป็นไพ่ของความเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ สองดาบมีคนที่นิ่ง มีคนที่สภาวะที่การตัดสินใจนะคะ ปิดกั้นลองเปิดใจแล้วคุยแล้วเคลียร์กันนะคะ ปัญหาพวกคุณยังรักกันอยู่นะคะ The Star คือความนิ่งคือความสบายใจเย็นกายเย็นใจค่ะ หมอพูดอย่างนี้นะอ่า โอเค ทีนี้หมอขอดูคนโสดนิดนึงนะคะ คนโสดแน่นอนละค่ะหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะคะ ความสัมพันธ์ใดที่คุณคุยกับใครมานานนะคะ แล้วไม่ชัดเจนแปลว่าคุณโสดนะคะ ปัญหานั้นนะคะ แล้วโสดจริงๆที่คุณจบกับใครมาก็ถือว่าโสดหรือโสดมาเนิ่นนานนะคะหมอว่าหนึ่งคุณจะได้เจอรักแท้นะคะ รักที่เป็นคู่ของคุณนะคะ คนโสด The Emperor นะคะ The Empress พวกนี้นะคะ อ่าหนึ่งถ้วยนะคะเนี่ย คุณจะได้เจอได้เริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอาจจะมีทางสายเพื่อนนะคนที่เคยรู้จักกันมานาน คุ้นเคยกันนะคะ เป็นเพื่อนกันสมัยเรียนประถมมัธยมหรือทำการทำงานกันมาเนิ่นนาน คราวนี้แล้วค่ะ จะเกิดการปิ๊งปังกันขึ้นมานะคะ ในบางคนทำงานร่วมกันก็มีนะคะ แล้ว รู้จักกันมาหรือคุณที่คุณเจอนะคะ คุณจะรู้สึกเป็น judgment นะคะจะติดคู่ที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมานานเนิ่นนาน รู้สึกผูกพันกัน คุณจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราถึงใช่ รู้สึกว่าผูกพันกันมานานหรือเขาผูกพันกับคุณก็ได้นะคะ นั่นแหละคุณจะพบเจอนะคะ คนโสดค่ะ คนที่จะมาชัดเจนกับคุณ ชาวธาตุไฟนะคะ แน่นอนละคุณไม่อยากได้ละ คนที่มาหลุมๆดอนๆไปๆแล้วกลับกลับมามาห่างหายหาย คุณอยากได้เจอคู่แท้ คุณอยากได้คนที่ชัดเจน ร่วมสร้างร่วมวางแผนอนาคตด้วยกัน คุณจะเจอคนนั้นนะคะ เดี๋ยวหมอขอสับให้เพิ่มนะคะ คนโสดนะ คนโสด อ่าไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้น เห็นไหมคะ King ถือเหรียญคู่กับ Queen ถือเหรียญนะคะ ยังไงหมอว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะ คุณจะมีความรักหลากหลายละมา มีคนให้เลือก หนึ่งในนั้นอาจจะมีคนที่คุณห่างหายไป คนที่เคยจบกับคุณนะคะ เข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณได้ด้วยได้ด้วยนะคะ หนึ่งเหรียญคนที่จับต้องได้ คนที่พัฒนาได้ คนที่เป็น รูปธรรมไม่ใช่แค่นามธรรมนะคะสอง Emperor คนต่างชาติคนแดนไกลคนต่างอายุต่างศาสนาได้ด้วย หรือคนเก่าที่กลับมาเริ่มต้นใหม่ที่สะสางปัญหาได้นะคะ หรือใครก็ตามที่ไม่เคยชัดเจนคุณอาจจะชัดเจนขึ้น แต่ถ้าไม่ชัดเจนคุณจะ ตัดจบไปนะคะหมอว่าคุณจะได้เจอคู่นะคะ คนที่ จะมาเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คนที่อุปถัมภ์ค้ำชุนค้ำจุนซึ่งกันและกันนะคะ อืมนะคะ แปดไม้เท้านะคะ Wheel of Fortune นะคะ คู่ที่จักรวาลไพ่ใต้สำรับนะคะ คู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาทำให้คุณได้พบเจอนะคะ คนที่อธิษฐานขอพรนะคะ คนที่ คุณอยากได้ความมั่นคง คุณอยากให้ ไม่ฉาบฉวย ต่อไปนี้หมอว่าคุณจะเจอไพ่นี้สามารถโดดไปได้ถึง สามสี่ เดือนนะคะ อาจจะได้เจอในแวดวงทำงาน เพื่อนของเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือคนเก่านะคะ กลับมาเวียนใหม่แล้วจะชัดเจนขึ้น คนที่ห่างหายไปนานนะคะ อาจจะมีคนใหม่แถมคนเก่ากลับมาทำให้เป็นตัวเลือกของคุณได้ด้วยนะคะ ชาวเมษลัคนาเมษคนที่จะมั่นคงต่อการไพ่คู่ออกมาหลายใบมากนะคะ โอเค ทีนี้หมอขอไพ่ อ่าเลยมาแล้วเนาะนะคะโชคลาภ หมอจะดูโชคลาภวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะให้ชาวเมษลัคนาเมษนะคะหมอแค่เป็นแนวทางเป็น guideline นะคะหมอไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เลขเด่นเลขมงคลหนึ่งมิถุนาชาวเมษลัคนาเมษเลขอะไรคะ The World ใบหนึ่งใบแรกนะคะ อ่า แปดเหรียญนะคะ ควีนถือไม้เท้า สามถ้วยนะคะสามเหรียญ โอเคค่ะที่หมอเห็นอยู่นี้นะคะ มีเลขแปดเลขสามและเลขห้านะคะหนึ่งมิถุนาหมอแค่เป็น guideline เป็นแนวทางนะคะหมอไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะคะกลางกลางเดือนเนี่ยหมอจะทำคลิปประจำเดือนนะคะแล้วก็มีเลขเด่นให้ด้วยนะคะหนึ่งครั้งนะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะโอเคทีนี้หมอขอไพ่แนะนำชาวเมษลัคนาเมษบ้างไพ่จะแนะนำชาวเมษลัคนาเมษยังไงนะคะ ในความรักหกไม้เท้านะคะ The World หกถ้วย Knight ถือเหรียญนะคะ อ่านะคะไพ่แปดไม้เท้าโอเค คืออย่างนี้นะคะ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะคะ ชาวเมษลัคนาเมษคะ The World คือความรักคือความเข้าใจคือการฝ่าฟัน The World นี่เป็นดาวเสาร์นะคะสิ่งใดก็ตามที่คุณนะคะ เหมือนเหมือนเราลงรากนะคะเหมือนสร้างบ้านนั่นแหละเราต้องตอกเสาเข็มต้องอะไรความรักของคุณมันมีบททดสอบบททดลองนะคะดาวเสาร์อะไรก็ตามที่มันใช่นะคะที่คุณลงลงทุนลงแรงหัวใจก่อร่างสร้างกันมานานไม่ว่าจะครอบครัวไม่ว่าจะคือการเติบโตคือการตื่นรู้ ถ้าใช่บททดสอบนี้นะคะคุณจับมือกันให้แน่นคุณจะพบกับความเข้าใจและรักแท้มั่นคงยืนยาวนะคะอะไรก็ตามปัจจัยภายนอกไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าเรารักกันมากพอเราเข้าใจกันเราเอื้ออาทรกันจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่และเข้าใจกันเพราะหกไม้เท้าเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จความสมหวังแต่ถ้าเป็นคนโสดแน่นอนละค่ะ คุณจะมาความรักนะคะจะค่อยๆเติบโตและพัฒนาได้นะคะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือคนรักนะคะที่คิดถึงกันนะคะบททดสอบนี้จักรวาลจะนำมาซึ่งความรักและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้คุณนะคะ โอเคค่ะชาวเมษลัคนาเมษชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะดูดวงส่วนตัวใต้ไอ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ add ไลน์มาได้เลยค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะ โอนจองมาไม่ใช่ดูได้เลยนะคะหมอพูดนิดนึงนะคะว่าโอนจองแล้วไล่ดูปุบปับไม่มีนะคะคิวของหมอปกติเป็นเต็มวันต่อวันโอนเมื่อวานจะได้ดูวันนี้อันนี้หมายถึงนะคะแต่ช่วงนี้หมอคิวยาว สามสี่ วันนิดนึงถ้าใครนะคะรอได้ก็โอนจองนะคะ ถ้ารอไม่ได้ก็แค่ทักเข้ามาเผื่อคิวไม่ว่างไม่ตรงกันคุณก็ ทักเข้ามาได้นะคะหมอไม่ว่าอะไรนะคะเผื่อตรงกันเนาะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ